สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับเวฟ 125R คันนี้นะครับ คันนี้เป็นเวฟ 125R กุญแจเล็กตรงรุ่นครับ จัดสภาพก็จะมีใส่โช้คแล้วก็ไล่น็อตปกติครับผม มาดูรอบๆกันนะครับผมว่า จะหน้าตาแบบไหนประมาณไหนครับผม ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินดำสีน้ำเงินดำสติกเกอร์ ตัดด้วยสีน้ำเงิน ผมมองว่ามันสวยดีครับผมเพราะว่า ส่วนตัวก็ชอบลายนี้แล้วนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็น สายไมค์ เรือนไมค์ปกติไม่ได้เป็นไมค์ไฟฟ้านะครับเพราะว่าเป็นตัว R มาดูรอบๆกันนะครับว่าฝั่งนี้เป็นยังไงบ้าง ก็จะมีไล่ จานเบรกปั๊มเบรกปกติ มีใส่ ขาคาลิปเปอร์สแตนเลส ขาคาลิปเปอร์มีเนียมครับผม ไล่คอท่อ28คอท่อเดิม ใส่ท่อเดิม ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้ครับ โดยรวมแล้วคันนี้เป็นล้อซี่ลวด ผมนำมาใส่เป็นล้อแม็ก เวฟ110ไม่ได้แปลงตรงไหนนะครับเพราะว่า ไม่ใช่ของตรงรุ่นครับเป็น ทำมาใส่กับเวฟ 125R ตัวนี้เลยครับ ล้อตัวนี้ก็สามารถใส่ด้วยกันกับเวฟ100 U บล็อกได้ครับ นี้ก็จะมี ไฟหน้านี้เป็นของแท้ครับผม เป็นโคมออกสี ชาๆหน่อยนะครับ ด้านนี้ก็จะไล่อุด EGR เลยนะครับบำบัดไอเสียผมก็อุด ทำสีฝาครอบวาล์วแล้วก็ ตัวตั้งมาร์กนะครับ ก็จะไล่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ถ้าอะไรขยับยังไงเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมใหม่ ส่วนตัวนี้ก็มีคนถามกันเยอะนะครับ ผมใช้ กระจกมองหลัง ของ MSX หรือ Sumo X ก็ได้ครับ ผมมองว่ามันมองชัดเจนดีเวลาเราขับขี่แล้วก็ไม่สั่นสะเทือนด้วยครับ ตอนนี้ก็ คมชัดครับเวลาขับขี่หน้าไมค์ก็ วิ่งได้ จากที่ทำเครื่องมาก็ 3,000 โลแล้วครับ เดี๋ยวจะอัปเดต การวิ่งให้เรื่อยๆครับว่า ระยะการขับขี่เป็นยังไง ส่วนตัวผมชอบนะครับเพราะว่า ตัวนี้ผมก็ขับดีนะครับ เพราะว่า ผมใช้เวลาไปขับทำงาน ทุกวันเลยครับ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ชมใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะคร่าวๆประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชม สายเวฟ125พูดคุยกันได้นะครับ หรือสาย Honda ครับผม ขอบคุณครับ